วันนี้นั่งทำรองเท้า เห็นไหมบอกว่าไม่ต้องเราไม่ต้อง พื้นที่มันเอียงตรงเนี้ยเราต้องไม่ต้องใส่กันสึก แต่ว่าเราใส่ ยางดิบ เนี่ยยางหนึบๆอย่างเงี้ย เนี่ย ที่มันสึกไปนะที่มันเอียงไปที่มันเอียงไป มีคนเข้าดูสวัสดีจ้าสวัสดี นี่เรามาดู ยูเอสเห็นไหมนี่เดี๋ยวบางจะเก็บอีกหน่อย เอียงพื้นมันเอียง เอียงเอียงเห็นไหมเราไม่ต้องไปใส่กันสึกอะแต่เรามียางของเราที่ทำให้แบบ พื้นมันเสมอ เสมอนะยางตัวเนี้ยเป็นยางที่ดีดีกว่ากันสึกเพราะกันสึกเนี่ยมันเป็นยางธรรมดาซึ่งบางทำรองเท้าบางรูปเป็นยางธรรมดา แล้วมันจะทำให้สึกง่ายก็ไม่ได้แก้พื้นเอียงไงตอนนี้เห็นไหมพื้นที่มันเอียงเอียงมันหายเอียงแล้ว เห็นไหมเสมอเป๊ะเห็นไหม เสมอเป๊ะอ่ะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดอีกหน่อย เนี่ย บางเลยอยากบอกว่าการแก้ปัญหา พื้นกันเวิร์ดหรือพื้นแจ็คเอียงอ่ะ เราไปใช้กันสึกไม่ได้ กันสึกไม่ได้ตอบโจทย์ กันสึกไม่ได้ตอบโจทย์ แต่ยางที่เราจะมา มาเก็บ ที่มันสึกหายไปนั่นแหละต้องใช้ยางที่แบบเกรดดีคุณภาพ เนี่ยเดี๋ยวเราเก็บนะนี่นี่นี่แค่คร่าวๆนะเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดทีนึงนี้ มีคนเข้าดูไหมเนี่ย มีคนเข้าดูคนมีอะไรถามพี่บังได้นะถามพี่บังได้นะ นี่วิชาความรู้เหมือนกันเนี่ย นะ ที่มันเอียงแหว่งหายไปเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดทีนึง จากพื้นเต็มๆอยู่ นี่เราโก้เลยไหมโก้เก็บแล้วเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดอีกทีให้สีแบบออกมาแบบเนียนเท่ากันเลย เนียนเท่ากันเลย เห็นไหมที่มันหายไปอ่ะที่มันหายไปอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้ต้องแบบเข้าใจหน่อยนะแล้วเดี๋ยวพยายามทำสีเนี่ยให้มันกลมกลืนกันก็ดูไม่ออกแล้วที่มันแหว่งหายไปตั้งเยอะนะตอนนี้มันกลับมา โอเคเห็นปะเนี่ยตัวเนี้ยตัวสำคัญ แล้วก็ตัวที่เป็นแผล ที่ว่า หัวมันเป็นแผล เห็นไหมตอนนี้เราเก็บไม่มีละ ไม่มีแผลแล้ว นี่แหละสูตรใครสูตรมันตัวเนี้ยสำคัญ คือพี่บังไม่ได้ช่วยได้ถึงว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็คือแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะก็ถือว่าโอเคแปดสิบเก้าสิบโอเค นะแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่ามันโอเคนะนี่จากหัวที่มันหายไป นะ ส่วนพวกนี้มันยังเป็นอยู่ เดี๋ยวใส่ไปแต่ว่ามันก็สึก คือคนก็คิดว่าการที่ไปใส่กันสึกอ่ะ มันจะช่วยไม่หรอก <laughs> กันสึกอ่ะมันเอาจริงๆเลยนะ มันมีหลายเกรด พูดง่ายๆ มันก็ช่วยได้แต่การสึกที่ดีอ่ะมันต้องเป็นยางยางที่ดีก็คือต้องยางแบบเกรดเดียวกับมันอ่ะเนี่ยเกรดเดียวกับเขาอ่ะเนี่ยยางเขาเนี่ยยางเขาดีๆเนี่ยเราต้องหายางที่เกรดเดียวกันแต่ถ้าการสึกที่เขาขายกันทั่วๆไปอ่ะ มันช่วยได้อยู่ประมาณสัก สามอาทิตย์สองสามอาทิตย์แต่ถ้าใส่ก็สึกก็สึกเหมือนเดิมเพราะยางมันไม่ค่อยมีคุณภาพนี่คือบอกให้นะคือยางบ้านเราไม่ค่อยมีคุณภาพยางกันสึกอ่ะที่เขาขายกันทั่วไปเลยมันไม่ค่อยมีคุณภาพ แต่ยางมันมีแบบที่มีเกรดที่แบบมีคุณภาพก็มี แต่ว่าพี่บังอ่ะจะไม่ได้ใช้พี่บังใช้ตัวนี้เลย พี่บังใช้ตัวยางที่แบบมาทำพื้นเลยเอายางที่เขาทำพื้นเลย ทำพื้นติดดีเลย มาใส่ แล้วมันจะใช้ได้นานกว่า และงานพวกนี้เป็นงานละเอียด งานพวกนี้เป็นงานละเอียดนะใครเข้ามาชมก็ถือว่า โชคดีไปนะได้เทคได้ทิกทิกดีๆไปนะ งานพวกนี้เป็นงานละเอียดนะเป็นงานละเอียดนานบางคนนะเร่งเร่งไม่ได้งานพวกนี้เป็นงานที่แบบ เราอยากจะเร่งให้มันเสร็จแต่ว่าบางสิ่งเราก็ต้องทำทิ้งไว้แล้วก็ปล่อยทิ้งเป็นวันแล้วก็มาเริ่มใหม่ทำทิ้งไว้ก็ปล่อยทิ้งเป็นวันแล้วมาเริ่มใหม่นี่แหละ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่า อะไรต้องใช้เวลามันไม่เหมือนงานตัดใหม่นะงานตัดใหม่อ่ะมันโอเคนะแต่งาน service เนี่ย มันไม่ใช่ เนี่ยตอนเนี้ย รอยแตกหายมันแล้วก็ภูมิใจแล้วก็ ก่อนมันมีรอยแตกนะมีรอยแตกมีแผลเป็นแผลนะเป็นแผลเป็นรูเป็นโบเลยนะเป็นรูโบเลยนะแต่ตอนนี้พี่บังช่วยมาแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถือก็โอเคอ่ะใช่ป่ะเนี่ย ซึ่งตัวนี้เราไม่ใช่ว่าเอาสีอะไรไปทาได้เทคนิคคนไม่เข้าใจ คนก็คิดว่าเอาสีอะไรไปป้ายป้ายแล้วก็จบไม่ใช่ สียังไงก็หลุด สีเอามาป้ายไงก็หลุดเพราะสีมันไม่เกาะกับยางตัวนี้และยางตัวเนี้ย คือเคมีอ่ะ มันไม่ตรงกันไง มันก็ไม่เกาะกันมันก็ไม่จับกันแค่นั้นแหละบางคนอ่ะไม่เข้าใจไม่เข้าใจก็คิดว่าเอาสีอะไรมาโปะสีอะไรมาโปะก็หลุดดิ เนี่ยอันนี้ขนาดขัดกระดาษทรายยังไม่ก็อยากจะหลุดเลยนึกออกปะนี่ขนาดเราเราเก็บแล้วเราขัดกระดาษทรายด้วยนะไม่ใช่ก็จะหลุดเลยนะ เนี่ยตัวนี้แหละเป็นเป็นสูตร มันเป็นแบบเทคนิค คือรองเท้าอ่ะเราไม่ใช่ว่าเราไปคิดเอาเองเราเห็นก็ทำนั่งทำกันง่ายๆคนก็ได้ skill ความรู้มาอย่างงู้นแต่กว่าจะได้ skill พวกนี้นะบางจะบอกให้ใช้เวลามายี่สิบสามสิบปี อย่างบางอะบางก็ทำมายี่สิบสามสิบปีนะบางก็ทำรองเท้ามานานเลยนะทำตั้งอาชีพอะเป็นอาชีพอะ อย่างนี้บอกว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเขามาเพิ่งเล่นวินเทจกัน คือเราทำมาตั้งแต่ วินเทจมันเกิดมาตั้งนานแล้วไง ทีนี้ เชื่อว่า คนส่งส่งไปให้คนอื่นเขาทำเหมือนคนที่เขาชำนาญทำเหมือนบางสิ่งบางอย่างเราไม่ต้องเราไม่ต้องทำเองไปทุกเรื่องหรอก ส่งขอบคุณที่กดกดไลค์ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องทำเองต้องเป็นทุกเรื่องเราไม่จำเป็นต้องเป็นทุกเรื่องหรือรู้ทุกเรื่องปล่อยคนอื่นเขาทำมั่ง แต่ว่าเราต้องแก้ปัญหาให้มัน โอเคที่สุดอะ ดูดิ แผลเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราต้องมา วนกันแบบ มันต้องมานั่งวนกันแบบ มีข้อความมั้งไหมข้อความใครมีอะไรคอมเมนต์ได้นะดูที่ข้อความขึ้นแบบบางก็ อืม เราก็ทำไม่ค่อยเป็นกับ YouTube เนี่ย เดี๋ยวช่างมันเลยทำไม่เป็นก็เอาทำนี่แหละ <laughs> เอาตามที่เราทำเราเป็นรองเท้าไงรองเท้าทำเป็น นะ รองเท้าทุกคู่อ่ะ ที่เราทำอ่ะ ต้องประต้องประดอยประดิษฐ์ประดอยอ่ะถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มหรอกกับราคาจริงๆนะบอกตรงอ่ะไม่คุ้มหรอก แต่เราชอบอ่ะเราชอบเราชอบบางชอบพี่บางชอบ กับการทำรองเท้า มันทำให้เราอยู่กับตัวเราเอง ซึ่งคนถ้าไม่ไม่จริงไม่ทำจานจริงอ่ะทำไม่ได้หรอกเนี่ยทำเลย นะบางก็ฝากด้วยว่าอันนี้ก็บางก็ฝากด้วยว่า พื้น Converse พื้นแก๊ก ไม่ต้องใส่กันสึก ไม่ผ่านสังเกตไหมบางคนไปใส่กันสึกมา แต่มันก็ยังเอียงเหมือนเดิมปัญหาของมันคือพื้นเอียงเนี่ยเราต้องทำให้มันหายเอียงก่อน เราต้องทำให้มันเสมอก่อนให้มันเสมอให้ได้ก่อนให้มันเสมอให้ได้ก่อนเนอะปะตัวนี้สำคัญเพราะว่าการสึกก็ไม่ได้ช่วยแต่ตัวเนี้ย เราต้องเสริมยางตัวนี้ขึ้นมาและยางตัวนี้ต้องเป็นยางที่แบบเกรดดีเท่าๆกัน นะปะเนี่ย แต่บางคนเขาก็เรียกว่าการสึกอะไรแต่ถ้าการสึกที่สำเร็จอะยังไงมันยางมันไม่ไม่มีคุณภาพ ยางไม่มีคุณภาพเท่ากับ เท่ากับการสึกที่ เราใช้แบบยางตัวเดียวกับพื้นมัน ยางตัวเดียวกับพื้นมันจะใช้ได้นาน แล้วเราต้องทำให้มันเต็มก่อนนะ เนี่ยขนาดชาดาทางมันก็จะออกเลย แล้วเราต้องทำให้มันเต็มก่อนให้มันเต็มอ่ะทำให้มันเต็มก็คือตรงที่มันหายไปเนี่ยให้มันเต็มขึ้นมาก่อนแต่ถ้าเราใส่กันสึกเลยยังไงก็ไม่เต็มยังไงก็ไม่เต็มตัวเนี้ย นะพี่วังก็จะฝากไว้ฝากว่าถ้าเรา Converse บางคนชอบไปหาร้านใส่กันสึกบอก ใส่กันสึก ใส่กันสึกมัน จริงๆเราก็บอกว่าเสริมยางเสริมยางส่วนที่มันหายไป แต่คนบางคนก็ไม่เข้าใจก็จะพูดว่ากันสึกไงเขาเรียกกันสึก จริงๆการสึกมันใช้ไม่ได้นะพูดตรงๆพูดตรงๆเลยพวกบางทำมาแล้วเต็มที่กันสองอาทิตย์ สึกเหมือนเดิม มันช่วยได้แบบชั่วคราวแต่ว่าหาว่าถาวรไม่ได้ ถาวรช่วยไม่ได้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์พี่บังด้วยเดี๋ยวพี่บังทำ ที่ใครส่งรองเท้าให้พี่บังทำอ่ะสบายใจได้พี่บังทำเต็มเต็มที่เลยทำเท่าที่พี่บังมี skill เลยนะเพราะพี่บังอ่ะชอบในการทำ แต่พี่บังอ่ะทำคนเดียวไม่ทัน รองเท้าก็ต้องตัดส่ง แล้วไหนจะโอ้เยอะเลยหลายเรื่องอ่ะซึ่งหาคนแทนไม่ได้ ทำไมไม่หาช่างมาช่วยมันไม่มีใครช่วยไม่มี มันไม่มีคนชอบอ่ะ มันคนไม่มีคนที่ชอบรองเท้าจริงๆอ่ะ คนที่จะทำตรงนี้ได้คือต้องรัก มองข้ามเม็ดเงินไปก่อน เม็ดเงินมองข้ามไปเพราะถ้าคุณทำด้วยเม็ดเงินอ่ะ คุณจะทำออกมาได้เต็มที่หรอกแต่ถ้าคุณทำด้วยว่า อยากทำออกมาให้มัน ให้มันสวย ให้มันดูดีอ่ะ มันยาก มันยากกว่า นะก็ฝากขอบคุณทุกๆคน นะครับ แชร์แชร์ก่อน